สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่ไม่ได้ไอรีวิวพวกแอปดู TV มาตั้งนานนะคะ วันนี้ก็มีแอปของคนไทยที่เด็ดมากๆเลยที่ชื่อว่าดูอีกนะคะ ที่เด็ดเนี่ยก็คือตลอดมาเนี่ยจะมีแอปดู TV ย้อนหลังในมือถือใน iPhone เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าใน iPad ที่แบบชัดเจนเนี่ยเพิ่งมีตัวนี้เลยก็คือดูอีก for iPad ตัวนี้ค่ะ เปิดเสียงกันนะคะ เมื่อเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เต็มๆ ความเท่ของมันเนี่ยก็คือด้านซ้ายเนี่ยนะคะ จะมี <coughs> บอกเลยว่ามีคน online อยู่ทั้งหมดกี่คน แล้วก็ หน้าแรกของมันก็จะมีล่าสุดนะคะ ก็คือมีคลิปอะไร ล่าสุดขึ้นมาบ้าง เป็นต่อยังอยู่นะคะ สามารถที่จะดูแล้วก็กดหรือกด refresh ก็ได้ค่ะ ตรงนี้จะมี คลิปใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งอัปเดตเร็วมาก นี่อย่างอันนี้ข่าวสามมิตินะคะ ของวันที่ 5 มกราคม วูดดี้เช้าดูวูดดี้ก็มาแล้ว ถ้าหาตรงนี้ไม่เจอก็ไปดูได้ที่ช่องดูอีกค่ะ ช่องดูอีกเนี่ยก็จะเป็นรายการ list รายการย้อนหลังต่างๆใน youtube นะคะ ก็จะมีละครเวทีรายการ TV วาไรตี้สาระความรู้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูที่สาระความรู้นะคะ ก็จะขึ้นมาเห็นไหมคะ interface สวยงามมากค่ะ ก็อันนี้ก็จะมีรายการต่างๆ เช่นมีแบบไตให้เทคนะคะ ก็จะเป็นคลิปใหม่ๆที่ขึ้นมา หรือว่า จะดูละครเป็นเรื่องๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เรื่องสามหนุ่มเนื้อทองนะคะ ของตอนวันที่1มกราคมกดเข้าไปค่ะ
ฝากคุณกฤษดูแลเพื่อนฝ้ายด้วยนะคะ
นี่
ด้วยความยินดีครับ
ชัดเจนนะคะ เหมือนดู TV เลย
งั้นเดี๋ยวฉันกลับเลยแล้วกัน
จะไปไหน
ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉัน ถามทำไม
จะไปด้วย ก็เป็นแฟนกันจะไปไหนก็ต้องไปกันดิ
จะให้ฉันย้ำอีกกี่ครั้งเนี่ยว่าฉันไม่ได้
ค่ะ ถ้าชอบแอปดูอีกนะคะ ก็สามารถกดไลค์ได้ แล้วก็แชร์ใน Facebook ได้ทันทีเลยค่ะ แต่ว่ายังแชร์ตัวคลิปไม่ได้นะคะ หรือถ้าตรงนี้มันรำคาญมากๆ ก็กดเคลียร์ไปเลยนะคะ ก็จะออกมาที่หน้าแรกของดูอีกค่ะ ก็เรียกว่าเป็นแอปที่น่าสนใจนะคะ เรามาค้นหาดู ค้นหาว่าเราอยากดูเป็นต่อ กดค้นหานะคะ ก็จะมีช่องเป็นต่อขึ้นมา ค่ะ ก็เซิร์ชได้ง่ายๆค่ะ มีถ่ายทอดสดด้วยนะคะ ใครชอบจอนนะคะ เจาะข่าวตื้น หรือช่องต่างๆที่เป็นรายการสดก็มีค่ะ ก็โดยส่วนตัวนะคะ คิดว่าเป็นแอปดู TV ที่มี interface ที่สวยงามที่สุดในตอนนี้ แล้วก็ลง iPad แล้วก็สามารถใช้ได้ใน iPhone iPod Touch ด้วยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้ถ้าสำหรับ iPad จะราคา 0.99 ดอลลาร์ค่ะ ส่วน iPhone โหลดฟรีค่ะ ก็สามารถโหลดกันได้เลยนะคะ
ฉันจึงได้รู้ว่าฉันร้องไห้